สวัสดีครับมาพบกับช่องวิทยาพลังงานทดแทนนะครับวันนี้เราจะมาอัดถ่านนะครับผม นี่ครับเป็นถ่าน จากไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวลองมาอัดกันดูครับผมว่าจะออกเป็นแท่งดีไหมครับผม อัตราส่วนนะครับผม ผมใช้ ถ่านสิบกิโลนะครับต่อแป้งมันหนึ่งกิโลนะครับผมลองมาอัดดูกันครับผม นี่นะครับถ่านเราเทลงไปแล้วครับ ไปครับ นี่ครับผม ครับ ถ่านเราเหนียวๆเลยนะครับแข็งโป๊ะเลยครับผม นี่ครับ มาครับมาครับ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นถ่านไม้ไผ่นะครับผม นี่ครับถ่านดีมีคุณภาพครับบายวิทยาพลังงานทดแทนนะครับผม ไป ขอทดลองถ่านกันนะครับว่าถ่านไม้ไผ่จะอัดออก หรือว่าจะแดงสวยไหมครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้ลองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่องวิทยาพลังงานทดแทนนะครับดูครับผม ดูครับ นี่ครับสวยๆนะครับผม นี่ครับเราเอายาวๆก็ได้ครับ มาครับมาครับ มาครับ เอายาวๆเลยครับผม มาครับมาครับ มาครับ โอ้ยเอาพอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่องวิทยาพลังงานทดแทนนะครับผม นี่ครับเราทำได้แล้วครับอัดถ่านครับผมเครื่องอัดถ่านครับ เป็นถ่านไม้ไผ่นะครับครับตัวนี้นะครับผม เพราะว่าโรงงานบ้านผมมีเยอะนะครับถ่านไม้ไผ่ครับผมนี่ครับ สวยๆแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ของลูกหลานคนเมืองแพร่นะครับผม นี่ครับ ถ่านสวยๆครับผม เดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาลองดูกันครับว่าถ่านมันจะแรงไหมครับผม นี่ครับ ต้องหักออกนะครับ ยาวใส่เตาไม่ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครสนใจอะไรทักได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตาอบถ่านนะครับผมหรือว่าถ่านไบโอชานะครับเรามีส่งกันนะครับผม นี่ครับ ดูครับถ่านสวยๆเลยครับผม ฝากกดไลค์ช่องวิทยาพลังงานด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรามาดูถ่านกันที่เราอัดลงมาครับนี่ครับ สวยเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ